สวัสดีค่ะ วันนี้มาเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟผลไม้หวานๆให้พี่บัวกับน้องอ้วนนะคะ ผลไม้หวานๆจากพี่พักนะคะ พี่พักคนสวยนะคะ ใจดีและใจบุญนะคะ ผลไม้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ผลไม้หนึ่งเตียงนะคะ เสิร์ฟให้พี่บัวทั้งชุดเลย ให้น้องเปอร์นะคะ เสิร์ฟให้พี่บัวนะคะถอยก่อนครับ
นะ
นายขอบคุณนะเลยนะ
เราขอบคุณจ้าเยอะเลยนั่งจ้าคนเรา
บันซ้ำ อันนี้นะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ
ปัน
หนึ่งกะละมังเลยนะคะ เสิร์ฟให้ พี่บัวก่อนเลยต่อไปไปเสิร์ฟให้เด็กอ้วนด้วยนะคะ ไปเสิร์ฟให้น้องอ้วนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องอ้วนน้อยใจนะคะ ดู โยกใหญ่เลยนะคะ น้องอ้วน อ้วนโยกใหญ่เลยนะคะเดี๋ยว โอ้โอ้ นะคะโอ้กินฝรั่งก่อนเลยนะคะ เด็กอ้วนกินฝรั่งก่อนเลยนะคะ นี่ ผลไม้หนึ่งเตียงนะคะ จัดให้แล้วนะคะพี่พัก
สวัสดีค่ะ
เด็กๆได้กินก็มีความสุขนะคะ นี่นะคะ เสิร์ฟให้นะ ทั้งสองเชือกแล้วนะคะ บริการถึงที่เลยนะคะ บริการถึงที่นะคะ โอ้ดูท้องของเด็กอ้วนนะคะป่องๆเลยนะคะ เด็กอ้วนของเราป่องๆนะคะ วันนี้
ค่อยลงแล้วก็คิดออก ไม่อยากอยู่ ไม่อยากว่าไหม
ดู เสียงกรอบเลยนะคะ แตงกวากรอบๆนะคะ แตงกวากรอบ
บอกคือ
ๆสีหน้าฟินๆนะคะ เด็กอ้วนฟินๆเลยนะคะ โอ้อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยไหมจ๊ะ โอ้ยดูท้องนะคะ จะแตกไหมคะพี่ๆคะจะแตกไหมเอ่ย
โอ้ยอ้วนเขาเชื่อ
เด็กอ้วนกินเก่ง เด็กอ้วนกินเก่งนะคะ เด็กอ้วนกินเก่งมาก
เป็นอะไร
พี่บัวอร่อยใหญ่เลยนะคะ พี่บัว โอ้ยดูสีหน้าเด็กอ้วนนะคะ ดูนะคะ โอ้อร่อยใช่ไหมลูก อร่อยมากเลยนะคะ
แม่แล้วก็เย็บที่แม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 ่
ปันปันอย่าไปเล่นแชะมันเฉอะแชะ ไปชมพี่บัวใกล้ๆสิ ไปชมพี่บัวใกล้ๆสิ
อันมีคิดทุกเด้อ
เราจะให้อ้วน ยืนกินแบบหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ พี่บัว หล่อๆเท่ๆเลย
อัน
หมดแล้วนะ โอ้กินเร็วมากเลยนะคะ
อ้วนกินได้ไม่หมด
เด็กอ้วนยังไม่หมดนะคะ พี่บัวหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บัวหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บัวของเรานะคะ
รู้จักเพื่อนอีเดีย
บ่ต้องอันนี้ไว้ทันเขาอาจารย์ยงจีละอาจารย์น้องค่ะ น้องจีเหียแต่ไอ้จุกี้ ยิงปังกว่าทุกทีเลย
แน่ก็ราคาของมันหมดเลย
มองจีเหนียดอีกีอีกีได้จ้าขี้ออดได้กี
แม่ค้า
มุ้ยอย่าไปเล่นกับเด็กอ้วนลูก
เด็กอ้วนคนดื้อเหรอ
อ้วนกับอ้วนเจอกันมันก็ดื้อเนาะ ไอ้
เสียงบุกไม่ลา มันปรับปรุง
อาหารมื้อนี้ต้องขอบพระคุณพี่พักมากๆนะคะ จัดให้พี่บัวกับน้องพลอยนะคะ หนึ่งเตียงนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ปันปันออกมา <laughs> กินเร็วมากพี่บัว กินเร็วกินไวนะคะ
ใส่ YouTube หรือไลน์
ใส่ในคลิป
YouTube ไม่ใช่
เนี่ย
อันไหนเทิน ไหนเทิน
อยู่เลยนะ
พี่เปอร์เอากระมังขึ้นรถไอ้ลูกเอาขึ้นรถมา
พี่บอกพอเคี้ยวฟันตัวเอง แล้วเด็กพอเคี้ยวฟันตัวเอง
เอามาเสิร์ฟให้เด็กอ้วนด้วยนะคะ เด็กอ้วนอาหารมื้อเย็นของเด็กอ้วนนะคะ
ว่าเปิดเลย
อีโนในสลัดได้เนี่ยเนาะเขาตีดิงเกิดได้เนี่ย
ว่าเปิดตรงนั้น
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ต่ำครกเนาะ
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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 ก่อน
มา
ไหน
บ่หาย
ไอ้ข้าน่ะแม่นี่ข้าเออว่ามันมาไอ้บ่
ไม่
อ่ะอิ่มหนำทุกเชือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลบ่อและน้องบ่อพลอยและพี่บัวนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลากันไปกับภาพพี่บัวเลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ สวัสดีค่ะ